สวัสดีทุกท่านนะคะโหกราบขอบพระคุณพี่ดรซันนี่ค่ะ
ครับสวัสดี
ได้ให้โอกาสแอมนะคะ มาบอกวันนี้ มาเล่าเรื่องราวเนาะแอมเพิ่งถึงบ้านเดี๋ยวนี้ค่ะ ขับรถมาจากเชียงใหม่นะคะ อยากจะพูดอะไรนิดนึงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายเนาะเพราะว่าจริงๆอะตอนนี้เรามีเป้าหมายเรื่องเงิน สองพันหกร้อย ล้านที่บริษัทจัดมาให้เรา มันเป็นชิ้นเค้กชิ้นใหญ่ค่ะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ แล้วคุณอยากจะได้เท่าไหร่ค่ะนะคะ คุณมีสิทธิ์มากมากเท่าไหร่ค่ะ คุณต้องดูตัวเองก่อนว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ณจุดไหนเดี๋ยวตอนแรกแอมอยากจะพูดเรื่องจุดจุดเป้าหมายก่อนเนาะ คือเมื่อสองวันก่อนแอมก็ตัดสินใจว่าจะพาพี่อีทไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะ เราก็กำหนดเป้าหมายว่าเราจะเดินทางไปเชียงใหม่นะคะ พอจะเดินทางไปเชียงใหม่ปัญหามันมาค่ะนะคะ ทางเชียงใหม่ก็โทรมาเลยค่ะว่าตอนนี้ช่วงโควิด ถ้าเราไปจะถูกกักตัว สิบสี่ วันนะคะ นั่นคือนั่นนั่นนั่นคือนั่นคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นปัญหาค่ะ แต่ว่าสุดท้ายคือเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องไปเชียงใหม่ วันพุธนะคะ ตัดสินใจว่าจะต้องไปแล้ว พี่ชายก็บอกว่าถ้าจะมาเนี่ยทางนี้เขารับเสร็จเนี่ยเขาจะขังเราไว้เลย สิบสี่ วันไม่ให้เราไปไหนเลยนะคะ แอมก็บอกถ้า สิบสี่ วันเนี่ยไม่ได้นะคะ แอมก็เลยบอกว่าโอเคจะเอาคนไปไว้หนึ่งคน แต่ว่าถ้าคนนี้เป็นอะไรก็คือเราเป็นด้วย แต่ว่าเราจะกลับเลยค่ะ ทางนั้นก็บอกว่าเราต้องมีหนังสือส่งตัวก็เลยรู้สึกความยุ่งยากนะคะ แต่ปัญหามีไว้ให้แก้นะคะเพื่อนๆ ถามว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะ วันที่แอมจะไปเชียงใหม่คือเป้าหมายของแอมไปเชียงใหม่ และแอมก็ไปจนสำเร็จแล้วแล้วก็ได้กลับมาณตรงนี้นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีเป้าหมายค่ะที่ยิ่งใหญ่เลยกับเงิน สองพันหกร้อย ล้าน ว่าคุณต้องการแค่ไหนนะคะ เป้าหมายของคุณมีเวลาให้คุณแค่สองเดือนเท่านั้นนะคะ สองเดือนเท่านั้น เงินนี้เป็นเงินที่บริษัทจัดมาให้นะคะ เดี๋ยวแอมขอ share screen สักนิดหนึ่งนะคะ บริษัทจัดมาให้แล้วคุณเนี่ยค่ะวางแผนสำหรับตัวคุณเองอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองอยู่ณจุดไหน ตำแหน่งไหนนะคะ แล้วคุณต้องการเงินจากบริษัทเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้คุณก็มาดูว่าณแต่ละตำแหน่งที่คุณอยู่นะคะ คุณสามารถทำเงินได้อย่างไรเนาะ แอมจะให้ให้ดูกราฟนี้นิดนึงนะคะ พี่ดรซันนี่ส่งมาให้นะคะภาพนี้เนาะ ก็คือคุณมีเวลาในเดือนพฤษภาและมิถุนายนนะคะ ที่คุณจะเข้าไปในลิฟต์หรือว่าเปิดตัวเองเข้าไปในประตูนี้เท่านั้น หลังจากพฤษภาและมิถุนายนนี้แล้วคุณจะไม่สามารถนะคะ เข้ามารับเงิน สองพันหกร้อย ล้านเนี่ยได้นะคะ คุณมีสิทธิ์สูงสุดค่ะ อยู่ที่ แปดพัน ห้าร้อย ล้านสำหรับคนใหม่นะคะ คุณมีสิทธิ์สูงสุดเลยที่ แปดพัน ห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ โอเคไหมคะ เอา เอา สามสิบห้า บาทไปคูณเนาะ มันมี มันมีเหตุผลสำหรับคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ แล้วก็นะคะ คนที่เป็นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่าที่ไม่เคยเป็นโปรสามมาก่อนเลย เปรียบเสมือนคุณคือคนใหม่ค่ะนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้คือคุณต้องแตะโปรสามอย่างน้อยให้ได้เดือนพฤษภานี้ ช้าสุดคือมิถุนายนนะคะแต่คุณจะได้เงินน้อยที่สุดถามว่าถ้าต้องการรับผลประโยชน์สูงสุดเราควรทำให้ได้ในเดือนพฤษภาถูกไหมคะเหมือนแอมตั้งเป้าหมายว่าวันพุธแอมจะต้องไปเชียงใหม่แล้วอันนี้คือพฤษภาเนี่ยคุณจะต้องเป็นอย่างน้อยตำแหน่งโปรสามสำหรับคนใหม่นะคะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเป็นโปรหกไปเลยค่ะ เป็นโปรหกไปเลยในเดือนพฤษภานี้นะคะไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่านะคะคนที่จะเป็นโปรอะไรก็แล้วแต่แอมขอตั้งเป้าหมายให้ทุกท่านเลยว่าเป้าหมายสูงสุดของคุณคือโปรหกในเดือนพฤษภานี้แอมไม่ทราบว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรในใจคุณนะแต่ให้ตั้งใจใหม่เลยนะคะว่าเป็นโปรหกในเดือนพฤษภานี้นะคะเหลือไม่กี่วันเนี่ยค่ะคุณสามารถทำได้นะคะ ในการเป็นโปรหกนะคะทำไม่ยากเลยค่ะคุณก็แค่นะคะหาคนที่จะเป็นโปรสามนะคะเป็นโปรสามนะคนใหม่หรือคนเก่าไม่รู้นะคะนะคะให้ได้นะคะอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะคะ เออ หกคน ห้าหก หกห้าสามสิบเนาะจะเป็นสามหมื่นคะแนนแต่แอมอยากจะบอกว่าในตรงนั้นน่าจะมีโปรสามที่เกิดมีการซ้อนกันนะคะคะแนนมันจะต้องมีการพัฒนาขึ้นครึ่งหนึ่งของโปรสามเลยแล้วคุณจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะหรือไม่คุณหานะคะโปรห้าให้ได้นะคะอย่างน้อยนะคะสามคนนะคะคุยกับเขาเลยนะคะในโปรห้าก็ไปหาโปรสามให้ได้นะคะอย่างน้อยนะคะสี่คนแค่นี้เองค่ะเป้าหมายของเรานะคะแล้วคุยกันว่าจะเอายังไงเนาะทีนี้สิ่งที่คุณจะได้รับถ้าคุณเป็นโปรหกเลยในเดือนพฤษภานะคะเงินที่คุณจะได้นะ สองพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน นะคะแล้วก็ห้าเอ่อห้าร้อยแล้วก็สองร้อยห้าสิบอันนี้คือรับหมดตั้งแต่โปรสามไปถึงโปรหกเลยนะคะแล้วเดือนมิถุนาถ้าคุณยังสามารถดำรงตำแหน่งโปรหกได้คุณก็รับอันนี้ไปค่ะบวกกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็คือ แปดพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะอันนี้คือสิทธิ์สูงสุดนะคะตอนนี้ต้องถามก่อนปรึกษา upline นะคะว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหนคุณจะสามารถคว้าเงินสูงที่สุดอะได้เท่าไหร่ค่ะแล้วตำแหน่งที่สูงสุดที่คุณควรจะไปคือโปรหกสำหรับแอมเองแล้วเนี่ยแอมเป็นโปรหกที่แม้จะกลับเข้ามาในตำแหน่งโปรหกก็ไม่สามารถมีสิทธิ์ได้ในในเงินนี้แล้วค่ะอยากช่วยคนใหม่และ downline ทุกคนแม้ sideline นะคะเราสามารถนะคะปรึกษาแล้วก็คุยกันได้นะคะว่าเราจะมุ่งมั่นไปทำตรงนี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็ในวันอาทิตย์เนี้ยแอมก็มีนัดกับพี่ฟงนะคะที่จะไปคุยกันนะคะในเรื่องของเป้าหมายที่จะทำนะคะแล้วก็พี่ฟงก็วางแผนอย่างดีนี่สำหรับเอ่อ downline ของแอมเนาะว่าตัวเองเนี่ยจะไปวางจุดนี้เป็นยังไงจะต้องวางยังไงถ้าอย่างนี้เป็นพลิกแผนไปเป็นแบบนี้อย่างนี้ได้ไหมเนี่ยคือคุยกันในเรื่องส่วนตัวค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรคุณต้องปรึกษา upline คุณแล้วนะคะใกล้จะถึง สิ้นเดือนของเดือนพฤษภาแล้วเนาะตอนนี้อยากบอกว่าคุณจะเอาชิ้นเค้กเนี้ยเท่าไหร่ค่ะถ้ายังไม่เข้าใจนะว่าจะได้เงินตรงนี้อย่างไรนะให้ปรึกษา upline ด่วนเลย พฤษภาอย่างน้อยถ้าเป็นไปได้ขอเป็นโปรสามนะคะมาเปิดประตูลิฟต์ให้ได้ก่อนนะคะรับเงินที่สองร้อยห้าสิบเหรียญไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปเป็นมิถุนานะคะในนะคะโปรหกก็ยังทันนะคะมิถุนาโปรหกก็ยังทันคุณสามารถทำโปรหกในเดือนมิถุนาได้แล้วเดือนกรกฎาเป็นโปรหกอีกคุณก็จะได้รับเหมือนกันค่ะ แปดพันห้าร้อย เหมือนกันแต่เป็นไปได้ตั้งเป้าหมายพฤษภาก่อนดีไหมคะนะคะอันนี้คือคุณมีเวลานะบอกว่าคุณมีเวลาแต่เป็นไปได้ขอเป็น deadline เลยพฤษภานี้ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะขอร้องนะคะเป็นโปรสามเข้ามาให้ได้อย่างน้อยนะคะเป็นโปรสามเข้ามาให้ได้คนใหม่และคนที่ไม่เคยเป็นเลยแต่ถ้าคนเก่านะคะที่เคยเป็นมาแล้วนะคะแล้วก็ดำดินมาใหม่ในเดือนพฤษภานี้ค่ะกลับมาเป็นตำแหน่งเดิมที่คุณเคยเป็นอยู่แล้วสูงสุดให้ได้นะคะโปรสี่กลับมาเป็นโปรสี่ค่ะโปรห้ากลับมาเป็นโปรห้าแต่ถ้ามกราถึงมกรามีนาเมษาคุณเคยเป็นตำแหน่งโปรอะไรไม่รู้ค่ะคุณต้องเป็นให้ได้มากกว่าโปรนั้นนะคะหนึ่งตำแหน่งนะคะเข้ามาในเดือนพฤษภาโอเคไหมคะอันนี้คือความตื่นเต้นที่เราจะบอกเนาะบริษัทไม่มีหนี้แล้ว สองพันหกร้อย ล้านเอามาให้เราถามว่าเราอ่ะคุณคือเราหรือเปล่าคุณคือคนนั้นที่ต้องการจะรับหรือเปล่าจริงจังกับชีวิตแค่ไหนคะตั้งเป้าหมายให้ได้แล้วไปด้วยกันค่ะพิชิตมันให้ได้เนาะนะคะอันจะบอกว่าหนึ่งการเป็นโปรสามต้องทำอย่างไรขอนิดนึงนะคะ คุณต้องมี ห้าพัน คะแนนนะคะ ห้าพัน พี วี เนาะ ห้าพัน พี วี คือตัวคุณเองนะคะหรือว่า downline คุณทำให้เขานะคะว่าเขาจะต้องเข้ามาที่อย่างน้อยสมัครเข้ามาเนี่ยค่ะเป็น หนึ่งพัน คะแนนนะคะแล้วก็ทางขวามือนะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ สี่พัน คะแนนทางซ้ายมือที่เป็นสีแดงบางคนถามแอมว่าถ้าเกิดว่ามี downline มาใหม่เลยอะแล้วเขาเนี่ยทำตัวเองเป็นโปรสองคือ A ก็เป็นโปรสอง B ก็เป็นโปรสองที่ สองพันห้าร้อย คะแนนทั้งสองคนเป็นโปรสามไหมไม่เป็นนะคะเพื่อนๆไม่เป็นนะคะไปคุยกันใหม่นะคะโปรสามต้องเป็นแบบนี้คือ แปดสิบ ยี่สิบ นะคะฝั่งหนึ่งต้องเป็น หนึ่งพัน คะแนนอีกฝั่งหนึ่งเป็น สี่พัน คะแนนนะคะฝั่ง หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยค่ะ downline ของแอมคนนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าฉะนั้นเขาต้องทำอีก หนึ่งพัน คะแนนมาอีกหนึ่งขาเขาถึงจะสามารถเป็นโปรสามได้เพราะต้องมี balance หนึ่งพัน คะแนนค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาเลยนะคะจะเป็นโปรสามได้ตัวคุณเองสมัครเข้ามาเป็นแพลตินัมอย่างที่คุณสมชัยบอกแล้วก็หลายๆคนบอกว่าการเข้ามาเป็นแพลตินัมเนี่ยคือตำแหน่งแบบดีที่สุดสูงสุดผลประโยชน์สูงสุดที่คุณจะได้รับนะคะแล้วคุณก็แนะนำลงไปที่ สี่พัน คะแนนตัวคุณเองก็สามารถเป็นโปรสามได้ในเดือนแรกนะคะแต่ถ้าเดือนที่สองนะคะหรือว่าคุณมี downline นะคะที่เป็น A คนนี้ค่ะ A คนนี้มีคะแนนแล้วเป็นโปรสามนะคะคุณต้องทำตัวเองให้เป็นโปรสามคือ หนึ่งพัน พี วี นะคะฉีกขามาเป็นโปรสามแต่ตรงนี้ค่ะสำหรับเงินรายได้พิเศษเนี่ยนะคะคุณจะมีสิทธิ์ได้รับแค่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทำไมล่ะอ้าวเพราะคุณไม่ได้เป็นตำแหน่งโปรสามที่บริษัทบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ได้รับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญก็คือ A ค่ะ แต่คุณจะได้จากการช่วย A เป็นโปรสามแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แล้วเราจะได้ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ แล้วประโยชน์สูงสุดคือตรงไหน นี่เลยค่ะนะคะ ประโยชน์สูงสุดคือคุณจะต้องนะคะ A เป็นโปรสามแล้วคุณจะต้องมีขาฉีกออกไปที่ สองพันห้าร้อย พี วี เพื่อคุณจะได้รับเงินของคุณเองคือ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ และการช่วย A เป็นโปรสามเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ อันนี้คือผลประโยชน์สูงสุดของคุณนะคะ คุณดูว่าคุณจะเป็นโปรสามยังไงนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะคะ แอมบอกเลยคุณสามารถเป็นตำแหน่งโปรสี่ได้เลย คือปัดตัวเองขึ้นไปเลยเนาะค่ะ อันเนี้ยเอาให้ดูภาพชัดๆว่าการขึ้นโปรสามเป็นอย่างไรนะคะ ก็ share screen เท่านี้ค่ะพี่ซันนี่ค่ะ ก็ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นเนาะ ยังไงก็มาคว้านะคะ มาคว้าเงินนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ